เดี๋ยววันนี้เราจะมา ขัดไฟนะครับ ขัดไฟหลัง ตาไฟนี่มีอายุเท่ากับพร้อมรถนะครับ ประมาณ 23 ปี 24 ปีนะครับ นี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มี กระดาษทรายเบอร์ 600 นะครับนี่ผมหาซื้อได้ตามบ้าน 600 แล้วก็กระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับ แบบขัดน้ำนะครับผมแบบขัดน้ำ เราก็ตัดพอดีมือนะครับ แล้วก็มีเนี่ยน้ำยาล้างรถอะไรก็ได้ ผงซักฟอกก็ได้นะครับ เอาไว้ทำให้มันลื่นๆนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนะครับ พอดีก็โอเคทำคลิปเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากทำด้วยตัวเองเนี่ยก็ตัดกระดาษทรายให้พอดีมือนะครับ แล้วเราก็ ลูบนะครับลูบน้ำลงไปที่ตาไฟนะครับ ผมเพิ่งขัดลงมาตรงนี้นะครับ การขัดก็ ขัดตามแนวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับควรขัดให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ เบอร์ 600เราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ จะสังเกตดูว่าเวลามีน้ำที่มันไหลๆออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองไหลลงมาก็คือว่าคราบที่มันโดนพวกแสง UV พวกอะไรนะครับ มันเกาะอยู่เนี่ยนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ฝังลึกมากนะครับ มันฝังลึกมากนะลูบไปก่อนนะครับ สาเหตุที่เราต้องใช้เบอร์ 600 เพราะว่าเราต้องการให้คราบเนี่ยมันออกเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ การที่จะทำให้หน้ามัน เรียบอีกครั้งเนี่ย เราจะใช้เบอร์ 1000 นะครับ เข้ามาลูบตรงนี้นะครับ นี่เราก็ลูบไปก่อน ควรลูบเป็นหน้าลงมานะครับ เพราะว่าเราต้อง ตรงที่เป็นจุดรายละเอียดอย่างนี้ครับถ้าใครขัด ใกล้เคียงกับพื้นผิวของสีรถยนต์ก็ควรจะหาเทปไก่หรือเทปปิดตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดรอยจากกระดาษทรายที่เราขัดนะครับ พอเราขัดเสร็จทั้งสองอย่างแล้วเนี่ย ผมก็จะใช้ เป็นครีมขัดเงารถยนต์นะครับ ของคาโป้นะครับ มาขัดเรียกคืนความเงาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนนี้ผมขัดเสร็จแล้วเตรียมพื้นผิวเสร็จแล้วแล้วก็ขัดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับทุกคนจะสังเกตว่าเวลาผมขัดเนี่ยนะครับจะมีน้ำเหลืองๆนะครับ เป็นลักษณะสีเหลืองๆไหลออกมานะครับเห็นไหมครับ ผมจะขัดไปจนกว่ามัน สีเหลืองๆเนี่ย นะครับคราบสีเหลืองๆที่มันไหลออกมาเนี่ยมันหายไปหมดนะครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำเนี่ยล้างออกตลอดนะครับ เพื่อดูว่า มันสะอาดดีหรือยังนะครับ ถ้ายัง คราบเหลืองๆเนี่ยหายออกไปยังไม่หมดเราก็จะขัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มที่จะใสขึ้นมานะครับคราบเหลืองๆเริ่มจะหายไปแล้วนะครับ ทุกคน เนี่ยฝั่งนี้ยังมีอยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้เน้นฝั่งนี้นะครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้เบอร์600นะครับขัดไปแล้วเราจะใช้เบอร์ 1000 นะครับนี่เป็นเบอร์ 1000 ซึ่งจะทำให้เนื้อมันละเอียดขึ้นนะครับ เพื่อมาลบรอยขูดของเบอร์ 6,000 ออกไปนะครับ เนี่ยครับ เราก็ตัดให้พอดีกันนะครับ แล้วก็ลูบไปอีกครั้งให้ทั่วๆนะครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่าพื้นผิวมันเรียบมันดีแล้วนะครับ ก็สังเกตจากการเอาใช้มือลูบนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ มันจะรู้สึกสะดุดมือนะครับ ถ้าใครที่ขัดประจำก็ จะสังเกตได้ออก ไวขึ้นนะครับ แต่ว่าเราลูบไปเนี่ยมันก็สังเกตได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ลองขัดนะครับ ยิ่งเราสะบัดกระดาษทรายเร็วก็ยิ่งทำให้ พื้นผิวเนี่ยมันเรียบง่ายขึ้นนะครับ การสะบัดกระดาษทรายก็ มีส่วนช่วยนิดนึงนะครับ คล้ายๆกับมันเป็นใบขัดนะครับ ทุกคน เห็นไหมครับ มันจะเรียบแล้วทีนี้เริ่มเรียบแล้วครับ เรียบตรงนี้ยังเป็น ต่างกันนะ ต่างกัน เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปไปก่อนนะครับ มันจะยาวไปนะครับ จะทำเป็น step step นะครับ เพื่อให้ทุกคนดูแล้วก็ กระชับง่าย แล้วก็เข้าใจเร็วนะครับ หลังจากเราลูบด้วยกระดาษทรายเบอร์ 1000 เสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมผ้าสะอาดไว้สัก 2-3 ผืนนะครับ เอาไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดในชั้นที่ทำความสะอาดที่1นะครับ หลังจากที่เอาไว้ เช็ดเสร็จแล้วสะอาดแล้วก็เอาคราบพวกนี้ออกหมดนะครับ ก็อาจจะใช้น้ำยาอะไรเช็ดออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ ผ้าสะอาดสำหรับที่จะจุ่มเนื้อครีมคาโป้ขัดนะครับ แล้วก็เอาผ้าสะอาดสำหรับที่จะเช็ดเนื้อครีมคาโป้หลังจากขัดเสร็จออกนะครับ ก็จริงๆก็ควรจะมีอย่างน้อย2ผืนนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดเช็ดออกก่อนนะครับ มันจะออกสีขุ่นๆนะครับ เราเช็ดออกก่อนนะครับ ให้สะอาดนะครับ นี่เป็นการเตรียมพื้นผิวนะครับ สำหรับที่จะขัดยาลงไป เรามองแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นนะครับว่าเบอร์ 1000 เนี่ยสามารถทำความสะอาดรอยขีดข่วนทั้งหมดได้นะครับ ตรงไหนที่มันไม่ เป็นเงาเป็นอะไรนะครับ ก็แสดงว่ารอยของกระดาษเบอร์600ยังอยู่นะครับ เช็ดออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นขุ่นๆเดี๋ยวจะพามาดูอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งมันเนี่ยข้างนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับนี่เดิมๆเลยยังไม่ได้ขัด มันจะออกเศร้าๆหมองๆนิดนึงจะเป็นเงา จะเป็นเงาเห็นไหมเป็นเงานะ มันจะเห็นเป็นเงานะครับเนี่ย พอเสร็จแล้วนะครับ จะตั้งกล้อง โอเค ผมก็จะใช้นะครับ จะใช้น้ำยาขัดครีมนะครับ คาโป้เดี๋ยวไปเอาคาโป้มาก่อน เนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือเนื้อครีมที่ผมจะมาขัดวันนี้นะครับเป็นน้ำยาขัดเงามีทั้งแว็ก ซิลิโคน ทำความสะอาดแล้วก็ป้องกันในตัวนะครับวันนี้ครับถ้าเราอยากให้ดีที่สุดก็คือเอาสเปรย์แลกเกอร์ฉีด นะครับฉีดเคลือบลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันกลับมาเหลืองง่ายๆนะครับแต่ผมจะใช้คาโป้ตัวนี้ หาซื้อได้ตาม ร้านขายทั่วไปนะครับคาโป้ครับเนี่ยนะครับ ข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมไม่ได้มีสปอนเซอร์คาโป้นะครับแต่ว่าผมใช้มานานอันนี้ใช้มา3 ปีแล้วกระปุกนี้ไม่หมดนะครับผมจะเอาไว้ลบพวกยางมะตอยเล็กๆหรือว่าคราบอะไรที่มันฝังแน่นจริงๆนะครับผมจะใช้ตัวนี้ลบนะแต่ว่าอย่าลบแรงนะครับมันค่อนข้างจะกินสีพอสมควรนะครับ ส่วนเนื้อครีมด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับเหลืองๆนี่เห็นไหม จะเป็นเหลืองๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะจุ่มลงไปเลยนะ เอามือนะครับ เนี่ยนะครับต้วยมา ต้วยนะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับจะขัดไปทีละส่วนก็ได้นะครับ นะครับ โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้ มันจะเซนซิทีฟกับเรื่องของมวลอากาศมากนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็เตรียมผ้ามาหนึ่งผืนนะครับสำหรับขัด ผมก็จะพับ ให้เป็นเกิดความหนาๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะ จับเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแบบนี้ เป็นก้นหอยแบบนี้นะครับนี่ เราก็จะถูลงไปเลยนะครับถูนะครับ มันเป็นเหมือนใบขัดนะครับ มันจะขึ้นเงาไหมนะครับ ดูนะครับ การขัดมือก็อาจจะปวดแขนนิดนึงนะครับปวดแขนนิดนึงแต่ก็นะครับเราไม่มีเครื่องขัดเนาะ แต่มันเหมาะสำหรับที่จะทำงานเล็กๆงานเล็กๆ ส่วนใครที่อยากจะออกกำลังกายก็เหมาะนะครับเหมาะเลยนะครับ คนที่อยากจะออกกำลังกายนะครับผม ค่อยๆขัดวนเรื่อยๆนะครับ พอเราขัดไปสักนิดนึงเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความหนืดนะครับถึงความหนืดที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะมีลื่นๆนะลื่นๆแล้วก็หนืดๆนะครับ ผมจะขัดชิ้นนี้ให้ดูก่อนนะครับตรงนี้ยังไม่ขัดนะเพื่อให้เกิด ความเปรียบเทียบนะครับว่า มันจะใสขึ้นจริงๆหรือเปล่า มันก็จะเริ่ม ออกอาการหนืดๆแล้วนะครับหนืดๆเนี่ย นะครับ หน้าสีกับพลาสติกเนี่ยมันจะทำงาน น้ำยามันจะหมุนแล้วนะครับนี่ เหมือนใบขัดนะครับเราทำเหมือนใบขัด ยิ่งขัดยิ่งเงานะครับสำหรับคาโป้เนี่ยนะครับ ยิ่งขัดก็ยิ่งเงานะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดออกก่อน ผมจะใช้ผ้าสะอาดอีกหนึ่งผืนนะครับเป็นแบบนี้ เช็ดออกให้ทุกคนดูนะ เช็ดเนื้อครีมทิ้งนะครับ คาโป้เราขัดซ้ำได้นะครับ ขัดซ้ำลงไปได้เรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงทุกคน นี่ดูจากตรงนี้เลยนะครับ มันจะแดงสดขึ้นมาเลยเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ พาไปดูใกล้ๆนะ เป็นยังไงนะครับนี่ อันนี้ยังไม่ได้ขัดก็จะออกขุ่นๆนะ ดูความเงาก่อน นี่ไงครับเงาเปล่า มาดูฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ขัดก็อันนี้มันจะออกขุ่นๆหน่อยแต่ก็เงา นะครับ นี่ เดี๋ยวลองดูด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเหลืองสดนะครับ ขาวเนี่ยนะครับโคมไฟ20 กว่าปีนะครับ ยังไม่อยากซื้อใหม่นะเดี๋ยวลองดูตรงนี้ เดี๋ยวผมลงน้ำยาก่อน ลงน้ำยาลงไปนะครับ ทาเลยนะครับเนี่ย เหมือนเดิมครับ นี่พับเป็นหัวแบบนี้ แล้วก็จัดได้เลยครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแท้นะทุกคนผมก็เลยต้องขัด <laughs> ไม่อยากทิ้งเขานะ ก็เป็นของแท้นะครับ เป็นไฟท้ายแท้นะครับทุกคน โดยเฉพาะร่องตรงนี้นะครับร่องตรงนี้เราก็ใช้กระดาษทรายขัดออกไปเหมือนกัน นี่นะครับทุกคน พอเราขัดนะครับ ผมใช้เวลาขัดประมาณ10กว่านาทีนะครับ10กว่านาทีนะครับ หลังจากที่หยุดคลิปไปในช่วงแรกนะครับก็จะเห็นความเงางามเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเราใช้ของคาโป้นี่แหละนะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะมันไม่เหมือนใบขัดนะครับใบขัดมันจะมีแรงกด แล้วก็รอบหมุนที่เร็วขึ้นนะครับในการที่จะปัดน้ำยาเข้ากับเนื้อพลาสติกเนี่ยนะครับ แต่ว่านี่เราใช้ ดู จากไม่มีกล้ามแขนนะขึ้นเป็นมัดๆเลยโอ้โห <laughs> แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ดออก เช็ดคราบน้ำยาออกนะครับแล้วผมก็จะ ใช้ตัวนี้นะครับ นี่ คาชายแว็กนะครับตัวนี้นะครับเพื่อเพิ่มความเงาขึ้นอีกนะครับแล้วก็ล้างคราบน้ำยาอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเป็น ที่จริงเขาก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับแต่ว่า เราต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่คิดว่ามันสามารถทำงานด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าคาโป้เนี่ยในความคิดของผมคือมันเป็นน้ำยาขัดที่ ค่อนข้างรุนแรงนะครับที่จะกัดเข้าไปในเนื้อของชิ้นงานได้นะครับค่อนข้างที่จะลบรอยได้ดีว่างั้นนะครับ ใครที่เคยใช้ประจำจะรู้ดีว่ามันประสิทธิภาพมันรุนแรงดีนะครับแล้วก็ผมจะใช้ ผมจะใช้นี่นะครับ คาชายนะครับคาแว็กนี่นะครับตัวนี้เป็นคาแว็กอันนี้ขัดเคลือบเหมือนกันนะครับแต่มันจะทำให้ งานเราใสขึ้นนะครับลองดูนะครับนี่ ขัดบนก้นหอยเหมือนเดิมนะครับขัดบนก้นหอย รอบแรกนี่เหมือนเราจะทาลงไปก่อนนะครับ ทาให้ตัวชิ้นงานก่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องรอให้แห้งนะครับเราสามารถขัดให้แห้งได้เลยนะครับ ขัดเลย อันนี้จะเป็นตัวเหมือนล้างคราบอ่ะเหมือนล้างคราบน้ำยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้งานมันฉ่ำขึ้นนะครับให้มันฉ่ำขึ้น มันจะเป็นแว็กด้วยแหละนะครับเป็นทั้งแว็กในตัวด้วยนะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ โคมไฟเก่า 23 ปีนะครับ พร้อมกับรถคันนี้เนี่ยยังเป็นโตโยต้าแท้อยู่นะครับเนี่ย ยังเป็นโตโยต้าแท้อยู่ ตามด้วยผ้าสะอาดนะครับเช็ด เก็บความเงาอีกนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง เก่าๆนี่ดูนะครับดูโฟกัสกล้องนะครับ มันเปิดฝาท้ายขึ้นดูด้านข้างดีกว่านะครับดูความเงา เนี่ยนะครับ เหมือนของใหม่เลยเก่าๆนะ ใสปิ๊กนะครับใสกริ้งเลย ดูเกล็ดไฟนะครับ ซูมให้ดูเกล็ดไฟข้างในนะครับ ที่ขัดได้ดูขอบนะครับขอบที่ขึ้นความเงาเห็นไหมครับ ครับ เนี่ยครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ นี่พามาดูอีกข้าง ที่ยังไม่ได้ขัด ดู ซูมดูเกล็ด นะครับเห็นไหม ก็คมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เงาขึ้นนะครับ ก็ยังมีลักษณะขุ่นๆนะ เนี่ยครับ ก็เหลือข้างนี้เดี๋ยวมาขัดข้างนี้ต่อนะครับ ดูระยะไกลๆเหมือนกัน ประมาณนี้ กับที่ขัดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ความใสต่างกันนะครับนี้ขนาดว่าผมยังไม่ได้ ล้างฝุ่นข้างในนะครับนี่ขัดข้างนอกนะฮะ โอเคนะครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการขัดไฟตาไฟหลัง <laughs> ไฟหลังไฟหน้าก็ทำเหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟหลังก็ทำได้เหมือนกันนะครับสูตรนี้เลยนะครับก็มันจะเห็นผลมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ การขัดของเรานะครับผมการขัดครั้งสุดท้ายเนี่ยเราควรขัดไปนี้ทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็อาจจะใช้ความเร็วในการขัดนิดนึงสำหรับกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับเพื่อให้มันเรียบง่ายขึ้นนะครับแล้วก็การใช้น้ำยาก็ไม่ต่างกันนะครับน้ำยาขัดเงาจะมีบางยี่ห้อที่ดีหน่อยที่จะเห็นความเงาความชุ่มฉ่ำกลับคืนมาทั้งนี้ก็อยู่กับตาไฟเราด้วยว่าเราใช้งานมาอายุเท่าไหร่แล้วหรือว่ามันอาจจะเกิดแตกลายงาหรือว่าแสงมันพุ่งออกมาด้านในไม่ได้นะครับแต่ว่าข้างนอกมันฉ่ำใสแน่นอนนะครับลองไปทำดูนะครับทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป Bike DIY นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ สุดท้ายก็ <laughs> Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ